อ้าวอ้ายเล่นหิมะได้จ้า หิมะมีสีอะไรคะ นักเรียน
สีขาว
มีสีดำ หิมะสีดำนะคะอ้าว อยากขวโอ้ยมาโรแมนติกกับ Victoria สองคนด้วยค่ะอยู่ต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ก็ใหญ่ใหญ่นะคะ อืมยายเอ็นสเกได้ ค่ะสวัสดีค่ะ อยู่ตรงนี้สวยมากๆเลยกับวิกกี้กระโดดตบวิกกี้ Victoria อยู่นี่ค่ะ มานะคะ เอาวิกกี้มาหน่อย ม่วนคักได้จ้ามาด้วยค่ะ ต้นไม้สวยค่ะ ต้นไม้อาจจะหลายร้อยพันปีนะคะ นี่วิกกี้พาไปเบิ่งนะจ๊ะ ต้นนี้ต้นนี้สิแล้วล่าประมาณ ห้าร้อยปีได้มั้งเนี่ย ต้นไม้ที่นี่จะมีอายุยืนยาวนะคะ ของนอร์เวย์เขาจะอนุรักษ์ธรรมชาติ มาดูกันนะคะ มาเที่ยวกันค่ะ เต้นนะคะ เต้นสำหรับ ให้เด็กน้อยไปหลบภัยนะคะ เจ๊คล้ายเป็นทำไปด้วยไม้นะคะ ดูข้างในได้นะคะ จะมีไม้นะวิกกี้ ว้าวทำเต็นท์ไว้หลบภัย หลบฝนพะนะ หลบสัตว์ร้าย <laughs> ผู้ใดอยากมาเมืองมาเมืองนะคะ กับแม่ Victoria ทำเต็นท์ไว้ ให้เด็กๆไปเล่น ซ่อนหา โอ้วิกกี้กับอิมจะเข้าไปในซุ้มหลบภัยนะคะ เอาไว้กันหิมะ เอาไว้กันสัตว์ร้ายเข้าไปกัดนะคะ ไหนขอดูสิคะ ว้าว Jeg får se de. Hvem er det er her? ว้ายผู้ใดอยู่ในนี่วะว้าย <laughs> ฮะ Jeg trenger ta deg ที่มาวังเจ้าคุณปู่เล่นชิงช้าเหรอลูก โอ้โห อย่าว้าว Victoria ค่ะ หิมะมาแล้วก็สวยมากๆเลย สนุกไหมคะ Victoria สวยจริงๆค่ะ ใครอยากมาเที่ยวกับหนูวิกกี้มานะคะ วิกกี้อยู่นอร์เวย์ สวยงามมากๆเลย วันนี้มาวังเจ้าคุณปู่นะคะ วิ่งไปเลยลูกวิ่งไปเลยค่ะมื้อนี้สิพาไปหาปลาคอนะคะ ปลาคอปลาโลด สิได้พ่อบ่เนาะถ้าสิมาตกปลาอยู่บ่งนี้นะคะเป็นปลาช่อนใหญ่ แล้วก็ปลาแซลมอน จักสิพ่อบ่ดอกจ้า อุ้ยหนาวคักได้อจ้าสิพากันไปหาตกปลา ปลานี่ก็คือปลาโลดกับปลาคอ <laughs> ไปดูการตกปลากันนะคะ ไปหาปลาโลด <laughs> หาปลาแซลมอนด้วยค่ะ ลองเมืองว่ามีป่าตกปูบ่ มีปลาไหมคะ พี่จะพาดูนะคะ อุ้ยน้ำเย็นเย็นด้วยจ้ะ น้ำเย็นค่ะ เดี๋ยวพี่จะลองดูนะคะ น้ำหน้าน้ำเย็นเย็นเขากว่าได้เลยค่ะ <laughs> ลองเหมือนหิมะลงไปเลยค่ะ หาปลาแซลมอนนะจ้า ตกปลาแซลมอนกัน สิมีป่าคอบอนออยู่นอร์เวย์เฮา ไปเลาะดูปลาขอนะคะปลาขอยักษ์ยักษ์ <laughs> จะค่ำแน่ ขอกินแน่ค่ะขอบคุณค่ะโอ้ยหน้าแดงจุ้ยหวยเลยพากันหิวน้ำด้วยจ้าก็กินน้ำในคลองนี่แหละ <laughs> ร่มเย็นๆค่ะ เย็นดากไหมคะ ไม่เย็นดากเหรอคะ น้ำก็ไม่ต้องใส่ตู้เย็นเลยจ้า เย็นขนาดเย็นยันไส้ในหมดเลย ยา ไปเล่นหิมะได้จ้าอยู่นอร์เวย์บ่มีเวียกบ่มีงาน เล่นแต่หิมะอย่างเดียว หิโมะ <laughs> มาได้จ้า หิมะหลายคัก ยา ยา ว้าว Victoria ตีลังกาปังงังเลยว่ะ ตามไปเล่นอากิเบสกับวิกกี้แล้วก็พี่อิมนะคะ พี่พี่พี่อิมกับวิกกี้พร้อมมากค่ะ เดี๋ยวรอก่อนนะคะรอก่อน รอก่อนนะคะสาวๆ ไปแล้วค่ะพี่อิมไปแล้วค่ะ โอ้โหวิกกี้โอ้โห ขาขึ้นเลยลูก ไปเลยค่ะพี่วิกกี้ เดี๋ยวเบอร์ป้าเด้อเอาขึ้นโมชุ่มแต่ว่า โอ้ เย้ ไปหายายยายเด็กไปแล้วเด้อ ไปแล้ว โอ้ยตกน้ำแล้วเด้อลูกผู้ใดดิ โอ้ไปไกลเลยว่ะ เอ้เอ้ยมวนคักมันลูกวาสนานี่นะ ยากลับมาเลยลูก ว้าย ว้าวว้าย อี